Hello my friend, welcome to Thailand at Sribal 193 YouTube Home ต้องขึ้นต้นด้วยภาษาอังกฤษกันเลยค่ะ <laughs> พี่ๆเพื่อนๆ วันนี้พี่ Sribal มีกับข้าวมีเมนูเกี่ยวกับแตงโมอ่อนค่ะพี่ๆเพื่อนๆ แตงโมอ่อนก็มีสรรพคุณมากมาย สรรพคุณคือเป็นยาเย็นนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ใครที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ รับประทานแตงโมอ่อนได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเอามาผัดมาแกงส้ม มาแกงใส่พริกแกงแบบพี่ Sribal นี่ก็ได้ค่ะ แตงโมอ่อนเป็นพืชตามฤดูกาลนะคะ ตั้งแต่เดือนมกรากุมภามีนาค่ะ จะมีแตงโมอ่อนออกมาให้เรารับประทานกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆต้มยำทำแกงได้ทุกอย่างจะทำแบบพี่ Sribal ก็ได้นะคะ แกงค่ะ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้พี่ Sribal ด้วยนะคะ
แล้วก็มีเห็ดตะมุตะมิ อ่านชื่อไม่ออก
สวัสดีอย่างเป็นทางการกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่าน Hello my friend <laughs> วันนี้พี่ Sribal มาเข้าครัวกันอีกแล้วค่ะ วันนี้จะเสนอเมนูแกงแตงโมอ่อนใส่หมูค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ พืชตามฤดูกาลของเรานะคะ ไม่มีอะไรมากมายก็มีหมู3ชั้นแล้ว กระดูกหมูอ่อนค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ กระดูกหมูตับ มีด้วยนะคะ ที่เป็นตับค่ะ กระดูกอ่อนที่เป็นตับ มาแกงจะอร่อยมากค่ะ นี่ค่ะพี่ Sribal ก็ได้ไปตลาดนะคะ ซื้อแตงโมมา3ลูกค่ะ แตงโมอ่อน3ลูก หิวแกงพอดีเรามีพริกแกงนะคะ อย่าไปกลัวอะไรตำทีต้องให้คุ้มค่ะ เรามาปอกแตงโมกันมาหั่นแล้วก็นี่ค่ะ มาหั่นแตงโมกันเลย ปอกเปลือกให้เรียบร้อย แตงโมเขาจะมียางนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าปอกเปลือกไว้นานเขาก็จะคล้ำจะดำนะคะ ต้องเอามาหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือกันค่ะนี่ค่ะ หั่นเป็นคำๆใครจะหั่นคำเล็กคำใหญ่ได้หมดแล้วแต่ความถนัดของพี่ๆเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมว่าแตงโมอ่อนมีคุณสมบัติเป็นยาเย็นค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ท่านใดที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ กินแตงโมอ่อนค่ะ เอามาแกงเอามาผัด ได้หลายเมนูเลยค่ะโดยเฉพาะพี่ศรีบานวันนี้นะคะจะแกงใส่พริกแกงที่พี่ศรีบานเคยตำเคยทำนะคะพี่ๆเพื่อนๆก็ไปดูสูตรกันได้นะคะสูตรพริกแกงแคก็เอามาแกงใส่แตงโมได้มาแกงใส่หมูได้นะคะ นี่ค่ะเอาแช่น้ำเกลือสักพักหนึ่งค่ะประมาณ5นาทีนะคะแช่นานไม่ได้ค่ะเพราะว่าเกลือเขาจะรัดตัวทำให้แตงโมเราเหี่ยวนะคะคือเขาจะนุ่มๆนุ่มๆเขาจะไม่กรอบ แช่สักพักก็เอามาขึ้นมาล้างน้ำสะอาดหลายๆรอบนะคะพี่ๆเพื่อนๆเขาจะมียางค่ะ น้ำเกลือก็กัดยางเขาออกแล้วก็มาหั่นหมู3ชั้นนะคะนี่ค่ะวันนี้พี่ศรีบานใช้หมู3ชั้นแล้วก็กระดูกหมูนะคะ1กิโลค่ะพี่ๆเพื่อนๆ1กิโลกรัม1กิโลกรัม <laughs> โอ้โหซูมใกล้มาก ซูมหั่นหมูใกล้มากสงสัยซูมเล็บขบ <laughs> ไม่มีค่ะพี่ๆเพื่อนๆคนทำกับข้าวสิ่งที่ระมัดระวังคือ เล็บต้องสะอาดเล็บไม่ขบค่ะ นี่ค่ะ ทุกอย่างเราก็พร้อมมีพริกแกงแล้วก็มีต้นหอมผักชีมีพริกกะเหรี่ยงแล้วก็ มีใบมะกรูดนิดหน่อยนะคะพระเอกของงานของเราก็คือแตงโมอ่อนหั่นนี่แหละค่ะแล้วก็หมู3ชั้น แล้วก็กระดูกหมูอ่อนนะคะพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่อยากทำ แกงแตงโมอ่อนนะคะอยากทำแบบพี่ศรีบานก็สามารถทำได้เลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะตั้งเตากันแล้วเราจะไม่ผัดน้ำมันนะคะพี่ๆเพื่อนๆเราจะเอาพริกมาคั่วกับหมู3ชั้นค่ะ คั่วด้วยไฟอ่อนๆก่อนเพื่อให้พริกแกงกับ หมูเข้ากันดีนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะใช้ไฟอ่อนๆไม่ใช่ว่าไฟอ่อนๆจะไม่แรงนะคะพี่ๆเพื่อนๆพอ กระทะเริ่มร้อนไฟก็ เริ่มแรงแล้วนี่ค่ะก็คนไปเรื่อยๆคนจนหมูสุกประมาณ 50% ถึง 60% แล้วก็เอาน้ำใส่นะคะพี่ศรีบานอาจจะรวบรัดตัดตอนเพราะว่าพี่ศรีบานเคยคั่วหมูหลายรอบแล้วให้พี่ๆเพื่อนๆไปดูในคลิปเก่าๆของพี่ศรีบานนะคะวิธีคั่วหมูทำยังไงที่จะให้หอมนี่ค่ะพอตั้งหม้อสักพักหม้อเราเดือดแล้วเราก็ ช้อนฟองออกนะคะพี่ๆเพื่อนๆฟองจะทำให้การรับประทานแกงของเรามันจะเป็นคราบนะคะคราบดำๆออกมาเวลาเราแกงไปนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะนี่ค่ะช้อนฟองออกหมดแล้วทำยังไงต่อคะคุณศรีบาน <laughs> เดี๋ยวลองดูวิธีทำนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะแกงสุกเราแกงยังไม่สุกโอ้โหจะสุกได้ยังไงเพิ่งเริ่มต้น นี่ค่ะพอเราคนอะไรเริ่มได้ที่แล้ว พี่สิบันจะทำยังไงต่อนะคะพี่สิบัน จะ การทำการต้มต่อแล้วก็ปิดฝาไว้แล้วก็นี่ค่ะมาเคี่ยวเคี่ยวแล้วนี่เปิดฝาแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆพี่สิบันเคี่ยวน้ำแห้งไปหนึ่งรอบแล้วเพื่อให้หมูของเรานุ่มนะคะพี่ๆเพื่อนๆ พอหมูของเรานุ่มทีนี้เราก็มาเริ่มจากการปรุงค่ะเดี๋ยวเรามาปรุงกันนะคะใส่น้ำปลาร้าไป2 ทัพพีค่ะพี่ๆเพื่อนๆเพราะว่าพริกแกงของพี่สิบันเคยใส่ปลาร้าสับไปแล้วนะคะตอนนี้เราเอามาแกงการที่เราเอามาแกงแล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปนะคะน้ำแกงก็จะทำให้ น้ำปลาร้าของเราจืดนะคะเราก็ต้องเติมน้ำปลาร้าสุกไปค่ะ ตอนนี้ไปแล้วก็ พอ หมูเริ่มเปื่อยโอ้โหลิ้นพัน <laughs> ลิ้นพันค่ะพี่ๆเพื่อนๆ หมูเริ่มเปื่อยกระดูกเริ่มเปื่อยแล้วเราก็ใส่แตงโมไปแล้วพี่สีบันจะเสริมแครอทนิดหน่อยค่ะเพราะว่าแครอทเหลืออยู่ในตู้ก็สามารถเอามาแกงด้วยได้นะคะแครอทก็อร่อยค่ะพี่ๆเพื่อนๆแครอทก็เสริมสร้างเม็ดเลือดนะคะของทุกอย่างอาหารบ้านๆมีสรรพคุณดีๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ พอเราใส่แตงโมใส่ แครอทลงไปแล้วก็ กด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 ให้โดนน้ำร้อนนะคะให้หม้อเดือดค่ะพี่ๆเพื่อนๆกดกดไปค่ะ แล้วก็คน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 นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆก็คน พอคนแล้วเริ่มได้ที่อย่าลืมว่าเราแกงแตงโมน้ำแตงโมเขาก็จะออกมานะคะพี่ๆเพื่อนๆแตงโมเขาจะอมน้ำค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเริ่มได้ที่แล้วเริ่มได้ที่แล้ว ตอนนี้แค่รอแตงโมสุกนะคะโอ้โห <laughs> ลิ้นพันกันน่าดูสิบันทำกับข้าว ตอนนี้ก็เริ่มใส่ผักกันแล้วนะคะเริ่มสุกทุกอย่างสุกแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีใบมะกรูดแล้วก็พริกกะเหรี่ยงโรยหน้าไปค่ะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็คนให้ผักสลดนะคะ ถึงตอนนี้ก็ เสร็จสิ้นขบวนการแล้วเสร็จสิ้นทุกขั้นตอนของการแกงแตงโมอ่อนแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะน่ารับประทานมากตอนคั่วพริกแกงก็หอม หอมมากหอมชุยตอนนี้ก็นี่ค่ะได้เวลาเสิร์ฟแล้วนะคะนี่ค่ะเสิร์ฟกันเป็นกระมังกระมังเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆหอมมากค่ะพี่สิบันบอกได้เลยว่าพริกแกงที่พี่สิบันตำ หอมจริงๆถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากตำพริกแกงแบบพี่สิบันนะคะให้ไปดูคลิปที่ผ่านมานะคะพี่สิบันได้นำเสนอแล้วค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ Thank you so much for watching วันนี้พี่สิบันได้แกงแตงโมอ่อนโชว์ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันแล้วนะคะในขณะที่แกงนี้ก็มีคนเปิดประตูเข้ามาแล้วค่ะ มีคนเลิกงานมาแล้วหนึ่งคนนะคะเดี๋ยวพี่สิบันก็ต้องเตรียมพร้อมตั้งโต๊ะนะคะ ท่านใดที่อยากรับประทานแกงแตงโมอ่อนใส่หมู3ชั้นใส่กระดูกหมูอ่อนแล้วก็ ใส่พริกแกงที่แบบพี่ศรีบานตำมาทำมานะคะ ทำได้เลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆอร่อยมากหอมมากกับข้าวบ้านๆของเราวันนี้นะคะ พี่ศรีบานต้องขอบคุณเพื่อนเก่าที่ให้กำลังใจพี่ศรีบานตลอดเสมอมานะคะสำหรับเพื่อนใหม่นะคะเม้นไว้ค่ะเม้นไว้แล้วพี่ศรีบานจะติดตามแน่นอนนะคะ เอา <laughs> ทำท่าลืมอีกแล้ว อย่าลืมรับชมพี่เหมียบ้านพี่ศรีบานนะคะวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ของทุกอาทิตย์ค่ะพี่ๆเพื่อนๆสำหรับวันนี้ อาหารอร่อยอร่อยอาหารบ้านๆแล้วก็อาหารตามฤดูกาลของเรา ก็เสร็จสิ้นแล้วพี่ศรีบานก็จะได้จากลาพี่ๆเพื่อนๆไปก่อนแล้วถ้าท่านไหนต้องการสูตรนะคะพี่ศรีบานจะเม้นไว้ใต้คลิปนะคะไปรับชมกันได้นะคะ แล้วเราก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย love love ค่ะ